สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูน้ำหอม Penhaligon's นะคะ เป็นแบรนด์น้ำหอมนิชแบรนด์เก่าแก่จากประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งตอนนี้มาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน และจุดเด่นของแบรนด์นี้นะคะ นอกจากจะเป็นกลิ่นหอมอันหรูหราที่คัดสรรวัตถุดิบเลอค่ามาจากทั่วโลกแล้วเนี่ย ก็คือขวดค่ะทุกคน ขวดคือสวยมาก สวยเด่นแบบเลอค่าเห็นมาแต่ไกล คือไม่ว่าใครเดินผ่านก็ต้องแหวะค่ะ สวยเรียกแขกมาก โดยแนวกลิ่นของเขานะคะจะแบ่งเป็น 3 คอลเลกชันหลักๆนะคะ เหมือนอย่างอันนี้ก็คือ British Tales ค่ะ เขาก็จะมีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องเล่านิทานของอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับดวงดาวเทพเจ้าใดๆ เหมือนอย่างขวดนี้ก็คือกลิ่นลูน่ากลิ่นก็จะหอมโปร่งๆแบบสดชื่นเหมาะกับใช้ในช่วงเวลากลางวัน ส่วนด้านนี้คือคอลเลกชัน Portraits ค่ะ หรือจะเรียกว่าพระเอกก็ว่าได้ เพราะว่าแค่เห็นความอลังของขวดก็รู้แล้วว่าคุณเขาคือไฮไลท์ กลิ่นเขาจะเป็นแนวเข้มข้นหอมแบบโดดเด่นมากค่ะทุกคน โดยเฉพาะใครที่ชอบกลิ่นแนว Woody Amber Smoky หรือว่า Spirit นะคะ แม้กระทั่งกลิ่นกุหลาบก็คือหอมเซ็กซี่มาก มาปิดท้ายกันที่ Collection Trade Routes กันค่ะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Destination ของเส้นทางการค้าสมัยโบราณ อย่างเช่นเส้นทางสายไหมตุรกี อียิปต์ใดๆ ดังนั้นแนวกลิ่นของเขานะคะ ก็จะหนักไปทาง Spice แล้วก็ Exotic Floral ทุกคนหอมมาก อันนี้ก็คือลงตัวสุด และขวดนี้นะคะ Empressa ได้ข่าวว่าขายดีที่สุดในโลกด้วย ใครสนใจแวะไปลองเล่นดูได้นะคะ แล้วถ้าเป็น 60 ท่านแรกก็จะได้ลองบนผ้าพันหอมๆแบบนี้ด้วย ตัว Pop Up Store นะคะ จะอยู่ที่ Central Embassy ชั้น 2 บริเวณก่อนถึงทางเชื่อมเดินไป Central ชิดลมค่ะ และ Pop Up จะจัดถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ